ให้กำลังใจดี้ชนานา ดารารุ่นใหญ่สุดทรมาน เป็นโรคงูสวัดแผลผุพองจากลำตัวถึงลำคอค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาเผยภาพให้ได้เห็นกันค่ะสำหรับสาวดี้ที่เธอนั้นเจอพิษของงูสวัดแล้วจนได้ละค่ะ ตรงช่วงคอและไหล่รวมไปถึงใบหน้าบางส่วนที่มีผื่นแดงบางจุดเนี่ยเป็นผุพองจากการเป็นโรคงูสวัดในอินสตาแกรมส่วนตัวเองออกมาระบุสามภาพแรกให้ได้เห็นนะคะ เป็นยากินกับครีมที่เอามาทาเองต้องชุบน้ำเกลือพอกแผลก่อนที่จะทายาลำบากมาก ห้าภาพหลังก็คือวันนี้เมื่อคืนไปเจาะตุ่มน้ำพองมา ก็ฉีดยาเข็มแรกเข้าไปแผลแห้งแล้ว งานนี้เธอก็บอกว่าสู้เว้ย ทางทีมงานเองต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยค่ะ